สวัสดีครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านฝ่ายอีกแล้วเฮ็ดหยังล่ะ
ครับ เอาครับ
กินข้าว
มาเขาเศร้าเศร้าเที่ยง
โอ้ข้าวเช้าบ่นี่
เศร้าไป
บ่ายแล้ว
ครับ
โอ้มีหยังแหน่น้อครับ
ตำมะฮุงอยู่บ้านแล้ว
ผักขาตำฮวง
อ่าตำมะฮุง
โอ้ยผักเป็นตาแซ่บเลย
มา
เบิ่งหยังอยู่ครับกำลังเบิ่งหยังอยู่
มวยอะ
มวยบ่
ครับ
โอ้บ่ทันมาเนาะ
อืม
โอ้ได้เกี่ยว <laughs> เออ
เล่นกันอยู่กับยายสอน
วันนี้ล่ะครับ
โอ้ย
ถ่ากับข้าวก่อน
ฮะ
โอ้ยระวังถ่า
มาหยังล่ะครับ
มาเบิ่งมวยนี่แหล้ว
บอกว่ามาขายหมู
บ่ อีนี้ฉันเป็นยายซ้อนไม่ใช่แค่ไข่โมง
<laughs> นะครับ
เออมีแรงมีงานอยู่แถวคลองสามพี่น้อง ครับเอามวยคืออยากมาเถอะล่ะ <laughs> โฆษณาเป็นในตัว ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ โอ้เอาซ้ำอีกเอาซ้ำอีกก่อนเนาะ
หายัง ครับ
มันนาทีหนึ่งแล้ว <laughs> ถ่าตำหง แซ่บวะ โอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายไป
นะ มันปู
โอ้มันปูแล้วครับ